สวัสดีครับวันนี้ เห็นไหมครับสภาพต้นมันเป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็เราเองจะทำการรักษานะครับเพราะว่าเจ้าของสวนนี่เขาบอกว่า เราเองพอ อ่าทำตัดลูกแล้วนะครับก็จะรักษาต้นให้ด้วยนะครับแล้วก็ ดูนะครับนี่นะครับที่มันเสียเสียอยู่นี่ ดูนะครับว่ามันจะรอดไหมนะครับเราก็มีตัวยาเรามีการทำอะไรหลายๆอย่างนะครับเกี่ยวกับ ทุเรียนขอเปรียบ ตัวยาเองเดี๋ยวผมขอปิดเป็นความลับซะก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมเองอ่าได้ผลยังไง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังไงแล้วเดี๋ยวผมจะบอกพี่น้องทั้งหมดนะครับว่ารักษายังไงเราไม่ได้คิดอะไรนะครับแต่ถ้าใครไม่อ่า ไม่ว่างนะครับที่จะทำเองติดต่อผมมานะครับติดต่อผมมาเดี๋ยวเราจะเข้าไปรักษาให้ลองดูนะครับอ่าเดี๋ยวมันก็จะมีค่ายาค่ามันมีหลายอย่างนะครับ อ่าแล้วก็ตอนนี้เราเตรียมอุปกรณ์กันอยู่นะครับอ่ะเดี๋ยวดู เดี๋ยวดูนะครับ